รัฐบาลเบลเยียมประกาศงดจัดงานเคาท์ดาวน์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในคืนนี้ค่ะ โดยเหตุผลที่กังวลว่าอาจจะถูกก่อการร้าย ซึ่งหลายประเทศทั่วโลกก็ยกเลิกการจัดงานเคาท์ดาวน์ที่เคยจัดขึ้นเป็นประจำมาอย่างต่อเนื่องด้วยเหตุผลเดียวกันค่ะ สาเหตุหลักของการงดจัดงานเคาท์ดาวน์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในวันนี้ ด้วยความกังวลว่าผู้ก่อการร้ายอาจจะก่อเหตุโจมตีเหมือนเหตุการณ์ในกรุงปารีสของฝรั่งเศสเมื่อเดือนที่แล้วค่ะ กลุ่มรัฐอิสลามหรือ ไอ เอส บุกโจมตีกรุงปารีสเมื่อคืนวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมา ทำให้มีผู้เสียชีวิต หนึ่งร้อยสามสิบ คน บาดเจ็บอีกหลายร้อยคน ซึ่งเหตุผลที่เบลเยียมต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เราเชื่อว่ากลุ่ม ไอ เอส ยังซ่องสุมอยู่ภายในประเทศ ก่อนเดินทางข้ามพรมแดนไปโจมตีกรุงปารีส ยิ่งกว่านี้สมาชิกกลุ่ม ไอ เอส ที่ก่อเหตุโจมตีกรุงปารีสหลายคนมีสัญชาติเบลเยียม โดยเฉพาะนายอับเดลฮามิดอาบาอูด ซึ่งเชื่อว่าเป็นผู้บงการการโจมตี นายกรัฐมนตรีชาลมิเชลของเบลเยียมประกาศว่าสาเหตุที่รัฐบาลตัดสินใจยกเลิกงานเคาท์ดาวน์ในคืนนี้ เพราะมีข่าวว่าผู้ก่อการร้ายจะก่อเหตุโจมตี ด้านนายกเทศมนตรีกรุงบรัสเซลส์ระบุว่างานเคาท์ดาวน์เมื่อปีที่แล้วมีผู้คนออกมาส่งท้ายและเฉลิมฉลองมากถึง หนึ่งแสน คน ดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะตรวจเช็คครบทุกคน เมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาตำรวจเบลเยียมยังได้จับกุมผู้ต้องสงสัยวางแผนโจมตีงานในช่วงเทศกาลปีใหม่ สอง คน ซึ่งเจ้าหน้าที่สอบสวนของเบลเยียมเปิดเผยต่อมาว่าไม่ไม่มีความเชื่อมโยงกับเหตุการณ์โจมตีกรุงปารีส กรุงบรัสเซลส์และประเทศเบลเยียมเป็นศูนย์กลางหลักของการสอบสวนเหตุการณ์กลุ่ม ไอ เอส โจมตีกรุงปารีส เมื่อเทียบกันด้วยจำนวนประชากรแล้วปรากฏว่าชาวเบลเยียมสมัครใจไปร่วมรบกับกลุ่ม ไอ เอส มากกว่าประชากรในประเทศอื่นใดในทวีปยุโรปค่ะ ความกังวลว่าผู้ก่อการร้ายจะเข้ามาก่อเหตุโจมตีเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ทำให้หลายประเทศประกาศงดจัดงานเคาท์ดาวน์ในคืนนี้ อย่างจีนซึ่งรัฐบาลท้องถิ่นของนครเซี่ยงไฮ้งดจัดงานเคาท์ดาวน์บริเวณบ้านประชาชนให้ระมัดระวังการก่อการร้ายและยกระดับมาตรการรักษาความปลอดภัยงานฉลองปีใหม่อย่างเข้มงวดทั้งที่สหรัฐอเมริกาฝรั่งเศสบังคลาเทศและตุรกีโดยในตุรกีเมื่อวานนี้ก็มีการจับกุมกลุ่ม ไอ เอส สอง คนพร้อมอาวุธปืนและเข็มขัดระเบิดที่เตรียมโจมตีงานเคาท์ดาวน์ปีใหม่ในกรุงอังการาซึ่งสมาชิก ไอ เอส ทั้งคู่ก็หลบข้ามพรมแดนมาจากซีเรียค่ะ